อยโอ้ย จะอะน้อยน้อยน้อยนะอะน้อยน้อยโอ้พอใจพอใจคนนั้นพอใจ อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำไมน้องมีฟันด้วย วี วี ว
นั่งลงเลยลงเลยี
ไหว อะปีปีตี ไหว อาเจนจังเลยน้องนั่งไหมคะน้องนั่งไหมลูก
ลองนั่งสิ
น้องนั่งไหมคะอุ้ยฟันเยอะเลยอุ้ยตุ๊กกู อ่ะน้องนั่งไหมคะ นี่เปียกเลยนั้นเปียกเลย น้องนั่งไหมคะ อาแต่อาติงน้อยติงแต่อาติงน้อยโอ้ย <laughs> ฟองจะโดนพี่ป๊อป
งอย
ฟองจะโดนพี่ป๊อป อุ้ยตะโก เอ้ยติกู โอ้ย เอ้ย เอ้ยตะกู
นั่งลงเลยนั่งเลย
ใจนั่งน้องนั่งเลยน้องนั่งเลย พูดภาษาอะไร
ไอ้ลูกนั่งกันไหม
พูดภาษาอะไรอติกีอติกี
นั่งเลยลูกนั่งเลย
อุ้ย อ่ะน้องนั่งนะ อ่ะ จิ๋วจิ๋วนั่งตูปุ๊เฮ้ยตูปุ๊นี่แน่เบาๆนะคะอืมอืมอืม
เอาเป็ด เป็ดมาให้เลย
อาบูจิอืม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 
อืมอืม
ละ
อะไร เก่งทำไม
แอะ แอะ
โตค่ะ
โอ้ยเล่นน้ำกับน้องสมใจอยากแล้วเนาะ
อืมฟองเยอะมาก น้องจะสระผมใช่ไหมคะ สระผมใช่ไหมคะ
ป๊อปใช่ค่ะทำไมน้องเอาฟองเข้าปาก
เป็นหมวกอันใหม่
อือเจโอ้ย โดนป๊อป พ่อค่ะเตรียมผ้าสองผืนเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ป๊อปอย่าสอนน้องอย่างนั้นน้องยังไม่รู้ว่าต้องหลับตาหรือเปล่า <laughs> อ้าวสระผมเองแล้วพี่ป๊อปน้องสระผมเองแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่พี่จะตักฟองมาให้
พี่ป๊อปต้องตีน้ำหน่อยตีน้ำข้างล่างอะลูก
ตีแล้วค่ะ
อ่า เออน่ะมีคนช่วยตีแล้ว <laughs> เอาเอาเอา ตีโหดไปไหมคนนั้นอะ สระผมให้น้องเลย นั่นแหละ เอาพี่ป๊อปสระเลย
เอาด้วยเอาด้วย ถอดหนังยาง
ค่ะถอดหนังยางเลยค่ะ สระเองแล้วคนเนี้ย
มันไม่ออกสีเพราะ
อืม
ว้าย ว้าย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  พอแล้วค่ะ
เอาลงข้างล่างเลย
โอ้ โหฟองเยอะมาก
อืม
พอ อ๋อ เยอะมาก
<laughs>
ไม่ดี
บุจี
ไม่ดี
เอาอีกไหม
พอแล้ว พอแล้วค่ะ
บุจี
โอ้ฟองเยอะมากฟองเยอะมาก โอ้
โอ้ยโอ้ย ตาน้อยน้อยน้อยนะน้อยน้อยโอ้พอใจพอใจคนนั้นพอใจ
พอแล้วพอแล้ว น้ำเยอะมากค่ะ พอแล้วค่ะ
โอเค
โอ้โหฟองเยอะมากนี่ไงฟองในตรงนี้มี
น้องจับปูดำแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาพี่ป๊อปไม่เจอแล้วนะฟองจะล้นพี่ป๊อปแล้ว
พอแล้ว โอ้ โอ้ย
สระผมให้น้องหน่อย
มีผ้าขอผ้าขอผ้า สระผมแล้วสระผม
<laughs>
แล้วปีศาจด้วย
ตาติงน้อยติงตาติงน้อย
อาชิวอา
เฮ้ยจุ ห้ามป่วยนะจิ๋ว <laughs> ห้ามป่วยนะจิ๋ว
อาชิวอาชิว
ฮัจจุฮัจจุ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าฟองเยอะมาก
ใช่ค่ะ
หรือว่าเรายิ่งใส่น้ำเยอะฟองยิ่งเยอะ หรือว่า
ก็แม่บอกให้หนูตีฟองไง มันไม่มีแรงไปกระตุ้นมันให้เกิดฟองไง แม่ฉีดน้ำเลย
วันนี้นะคะเรามีเสื้อผ้าอันใหม่มานะคะให้ดูนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะเป็นสีขาวนะคะ
เป็นคอลเลกชันใหม่เลยหรือเปล่าคะ
คอลเลคชันใหม่มีฟองนุ่มๆด้วยนะคะ สามารถล้างออกแล้วก็ล้างให้ตัวสะอาดได้เลยนะคะ คอลเลคชัน
เอาใหม่แล้วนะ
ดูสิ
อะบูอะบู
ฟองเยอะมาก เยอะมากเลย เออ มาเอาเข้าตา
พอแล้ว
ไปเล่นต่อ
<laughs> ฟองเยอะ พี่ป๊อปเก่งมากเลย พี่ป๊อปดูแลน้องได้ดีมากๆ โอ้ ลูก <laughs> พอใจ พอใจ ตาติงหน่อยก่อน ตาติงหน่อยก่อน ตาติงหน่อยติง ตาติงหน่อย
ตาร้อง เราต้องถู อุ้ยตรงน้องเยอะมาก เลย
<laughs> พอใจเหลือเกิน นูนเรียกยายมายายเล่นน้ำค่ะ จ๊ะเอ๋ คุณยายจะกลับแล้วลูก จ๊ะเอ๋ <laughs> ครับ อะตาอะติงหน่อยกัน ตาติงหน่อยติงตาติงหน่อย เดี๋ยวนะ อย่าให้แม่ฉีดน้ำนะ ถ้าจิ๋วเล่นแบบนี้อย่าให้แม่ฉีดน้ำนะ พี่ป๊อป
อืมใจแอบใจหนึ่งหนูก็แอบสนใจผมอยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างนะ อ๋อเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไม่เขาเสียงดังเฉยๆลูก เขาเสียงดังเฉยๆ
เย้ โอ้โหฟองเยอะมาก โอ้โหฟองเยอะมาก เฮ้ย นะคะพอแล้วค่ะพอ
<laughs> น้องจิ้มให้ <laughs>
หนูก็นึกว่ามือหมามานะคะเนี่ย
มือจิ๋วสิ <laughs> อยากดูแลเหมือนที่หนูดูแลน้องไง
อุ้ยน้ำแมวแล้วค่ะ หรือว่าน้องจะดู
เว้ย
ระวังระวัง
หืม พอใจเหลือเกิน
อุ้ยตอนนี้ฟองเยอะมาก เหมือนหนูจะสนใจฟอง
อืม โอ้ย
เราจะมาทำวิปครีมกันนะคิดคิดคิดเนาะเนาะ โอ้ my god ลอยลอยไปกับสายน้ำ วายฟองล้นลอยลอยไปกับสายน้ำ แต่งเพลงขึ้นมาเองก็เป็น
<laughs>
อู้อันนี้คือนมปั่นนะคะใครอยากได้ไหมเป็นวิปครีมค่ะทำเองหวาน
ดู
เข้าปาก เฮ้ยไม่เอาเข้าปากนะคะจิ๊ว สระผมกันดีกว่า สระให้ตัวเอง
อืม
มาดูกันเลย ไป ไปไปไป ล้างด้วยโฟม ตุบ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 งำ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝึกว่ายน้ำเหรอฝึกว่ายน้ำ
อื ม
แบบ อุ้ยเดินไม่ต้องยืนเดี๋ยวมันเลื่อน ไม่ต้องยืนหรอกไม่ต้องยืน เดี๋ยวลื่น จะลื่นได้ อันนี้คือเสื้อโอเค สาธิตให้ไป นั่ง
นั่งลง
นั่งลงเดี๋ยวลื่น น้องนั่งลงก่อน เออ นั่งแบบนี้นี่แหละเดี๋ยวลื่น ฮะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวคลิปต่อต่อไปนะ เราจะมี bath bomb
โบ บับบอม
เคไหม
โอเคค่ะ
ตอนนี้ก็กะละมังแช่หมาแช่น้ำสบู่ไปก่อน โอเค
โอเค
<laughs>